ครีมกวนเองก็มีมาแล้วล่าสุดครับ เจอหนุ่มรายหนึ่งกวนทั้งแชมพู ครีมอาบน้ำครีมนวด ส่งขายทั่วกรุงเทพและปริมณฑลเลยครับ เล่าปุ๊บรู้ปั๊บเดี๋ยววันนี้ปุ๊บปั๊บจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับ เรื่องนี้นะครับทางตำรวจสอบสวนกลาง ร่วมกับอย.ได้มีการแถลงการจับกุมนายนนท์นามสมมุติอายุ สามสิบเอ็ด ปี จับได้ที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ ซึ่งนายนนท์เนี่ยมีการกวนครีมอาบน้ำแชมพูยาสระผมทำเองครับ โดยนายนนท์เนี่ยบอกว่าตัวเองจบป หก ครับ แต่เรียนรู้วิธีการทำแชมพูมาจากอินเทอร์เน็ต ปรับพัฒนาสูตรมาเรื่อยๆครับทำมาเนี่ยจนใกล้เคียงกันกับผลิตภัณฑ์แบรนด์จริงๆเลย ไม่ว่าจะเป็นกลิ่น taste สัมผัสต่างๆ และที่สำคัญครับ ตอนนี้พัฒนาสูตรมาแล้วทำได้ทั้งหมด เจ็ด ยี่ห้อกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ สูตรครับ ปังเกินคุณนะ โอ้โห อินเทอร์เน็ตให้อะไรมากมาย ยังให้อาชีพทำแชมพูเถื่อนได้อีกด้วยครับ ซึ่งนายนนท์เนี่ยก็มีหน้าที่ทำทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี อี โอ นะครับ เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ ออกผลิตภัณฑ์ลูกหลายแบรนด์หลายยี่ห้อ หรือว่าจะเป็นฝ่ายผลิตนะครับ กวนเองผสมเอง คิดสูตรแต่งกลิ่นแต่งสีเอง ซีลผลิตภัณฑ์เองสร้างความน่าเชื่อถือให้กับสินค้า พร้อมกับเป็นทั้งการตลาดฝ่ายขายขนขึ้นรถไปขายตามตลาดนัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพตามย่านบางแค เพชรเกษม หรือว่าจะเป็นใกล้ๆกันก็เป็นอยุธยานครปฐมราชบุรี นนทบุรีก็มีไปขายครับ โดยราคาขายก็จะอยู่ที่ขวดละ สามสิบเก้า บาทถึง ห้าสิบเก้า บาท แถมมีโปรโมชั่นด้วยครับ บางครั้งขาย สาม ขวดร้อย บอกว่าเป็นสินค้าส่งตรงมาจากโรงงาน แต่ที่ขายถูกก็เพราะว่าเป็นของมีตำหนิ โอ้โห ลูกค้าเนี่ยเลือกซื้อกันวันหนึ่งหลายร้อยขวดเลยครับ รายได้เนี่ยเดือนเดือนหนึ่งตก หกหมื่น บาทเลยครับ ทำมาแล้วกว่า หนึ่ง ปี พวกขวดสินค้าต่างๆเนี่ยก็ไปซื้อมาจากร้านรับซื้อของเก่า ซื้อมาเป็นกิโล ส่วนเคมีภัณฑ์ต่างๆ ก็ไปซื้อตามร้านเคมีภัณฑ์ที่อยู่แถวย่านวงเวียนใหญ่ เอาขวดมาล้างเอาสารเคมีมาผสม ทำเองครบเสร็จสรรพ ซึ่งนายนนท์เนี่ยโดนแจ้งข้อหาผิดพรบเครื่องสำอางครับ โดนไปด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อหาครับ โอ้โห นี่แค่หนึ่งรายนะครับ ที่ถูกจับได้ไม่รู้ว่าตามตลาด ตามร้านต่างๆ จะมีคนแอบเอาครีมแชมพูยาสระผมแบบนี้ไปขายแบบนายนนท์บ้างหรือเปล่า ต้องตรวจสอบให้ดีครับ